รู้หรือไม่ครับ
โรคซึมเศร้าเป็นโรคทางจิตเวชอย่างหนึ่ง เกิดจากความผิดปกติของสารเคมีเซโรโทนินในสมองลดน้อยลง สามารถทำให้ผู้ป่วยมีอาการป่วย ทั้งร่างกายจิตใจและความคิดจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข มีแต่ความวิตกกังวล และหากนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้จะทำให้ผู้ป่วยสามารถคิดสั้นได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังอาการแบบไหนเสี่ยงโรคซึมเศร้านะครับ อาการที่ผมเอามาพูดมีประมาณสิบข้อนะครับ เดี๋ยวฟังดูครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ มีอาการซึมเศร้า สอง อ่อนเพลีย ไร้เรี่ยวแรง ข้อที่สาม รู้สึกตนเองไร้ค่า และสิ้นหวัง สี่ เบื่ออาหาร หรือว่าเจริญอาหารมากกว่าปกติ ข้อที่ห้า นอนไม่หลับ หรือหลับมากไป ข้อที่หก คิดเรื่องอยากตาย คิดเรื่องการตาย หรือทำร้ายตัวเอง ข้อที่เจ็ด ความสนใจในกิจกรรมต่างๆ ลดลงเป็นอย่างมาก ข้อที่แปด น้ำหนักลดลง หรือเพิ่มมากขึ้น ข้อที่เก้า สมาธิลดลง หรือมีอาการใจลอย สำหรับข้อที่สิบนะครับ กระวนกระวาย อยู่ไม่สุข หรือเชื่องช้าลง หากเพื่อนๆมีอาการข้างต้นที่ผมกล่าวไว้ห้าอาการหรือมากกว่า อย่างน้อยประมาณสองสัปดาห์ เพื่อนๆอาจมีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้านะครับ ควรไปปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยนะครับ หากคลิปนี้ดี มีสาระ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์ และกดคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ